ค่ะ มานะสิไปแล้ว ย่าก็สิย่างไปส่งมานะ
แต่อัน ควัดถ่านเลยเหรอบ่พ่อ สายเดียวเลยบ่
สายเดียวเลยแหล้ว หกขอบเลยมัน
แม่ละบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปควัดถ่านอันนั้น แม่เข้าใจว่าพ่อไปควัดถ่านอันเตาอันถังน่ะมันสิได้สอบหนึ่งว่าซั่น คือเหิงขึ้นมาแท้ สงสัยลาวสิเอาฟืนลงเตาอีกบ่ว่าซั่น
ชุดนี้ใหญ่โพด
เอาแม่เอาไปตาก
ว่าถุงใส่ชุดนี่
แม่เอาไปตาก มื้ออื่นแม่จั่งสิซัก <coughs> ซักมือ นั่งซักยามตอนเช้า
ผมซื้อมาใหม่
เครื่องทางก็ลืมนั่นลืมนี่เด้อ
ใส่บ่เกินห้าเทื่อเด้อชุด
ไอ้แก๊สแล้วสิลืม ยังตากเครื่องทาง
กุ้ง แม่ครัวแล้วให้พ่อเอาไปอันนั้น
ที่แม่แล้วสิซัก
เค็ม
มันต้องนี่
ไปอัน
ใส่เบอร์ใด
แล้วเหรอบ่ลูกล่ะ
บ่ได้เอาไปดอก
เตรียมตัวไปแล้ว
บ่ได้เอามีตังค์ไปดอก แต่มัน
บ่ต้องเอาไปมันยากลูก บ่ต้องเอาไปเดี๋ยวแม่สิเลี้ยงมันดอก
นี่อาหารมันก็
เออ แต่งไว้ล่ะ แม่สิซอกหาเอาดอก เออ
จ่อมาแล้วให้เบิ่งต้นทางให้แล้วไปหาผู้สาวหลายรอบแล้ว
ให้
ให้ไปได้ละ 20 ให้ไปได้ละ 20 บาทเนาะ
สาขาจะเรียกว่า
เอา เอ้า ก็เราจะเบียนกันต้องไปตลอด นัดกันไว้ บ่มีกระเป๋าเงิน
กระเป๋า
บ่มียอดเงินจักบาท
กระเป๋าอันบักหลาพายอันนั้นอยู่ไส เอาไปไว้รถแล้วบ่
มันเป็นสไตล์
เอายาเอาหยังใส่ในกระเป๋าพายมันจั่งบ่ลืม
เรื่องปวดท้อง ปวดท้อง
เพิ่นเป็นอันนั้น เพิ่นมีอาการค่ะ เพิ่นอันอิหยังก็อั้นเยี่ยวหลาย เพิ่นเลยเป็นอาการเยี่ยวหยัด ไปซื้ออันไปหาอันหมอแล้วให้ยาอันแก้อันเยี่ยวหยัดมา ไอ้แคทเฮ็ดหยังอยู่ อาแคทเฮ็ดหยังอยู่
เอาพี่พ่อ ไปอ้อยเอาร้านเจ้าแหม
มีตังค์ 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 มีตังค์
ให้บักนอดร้อยจ้า 200
ไปเลยบ่ ฟังไปดิ
เพราะไอ้สุดอันที่อีบ้ามาให้อีแม่ก็จะเก็บของไอ้ไว้อยู่ไส
โอ้ใส่ถุงไปสองเทื่อก็ยังบ่เอาไปจักเทื่อเนาะ
บ่ส่งกันหาอีท็อปลงมาก็เอาลงมา
เอาเฮ็ดหน้าตาแล้วนะไอ้แขก
ไม่จะไปบ่ายงามเนาะบ่ายเงินเนาะ
อีกเทื่อแน่นอน
ให้ร้อยหนึงไปซื้อน้ำโคกอันคนอันทานมาให้อันลุงเพิ่น
มาทางพ่อจะไปแล้วมาไปมากอดก่อน
เออไปแล้วแม่เขาสิไปแล้วค่ะ
ให้พ่อยถือให้หนูเมื่อย
โอ้ย
ไปได้คุณ
เออกูเป็น
เศร้าบ่
ไปแล้ว
เศร้าไหมเศร้าไหม
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมีนาสุดตัว
คันโทรฝากตาปูเด้อ
เออพอดีล่ะเอื้อยคลอดลูกพอดีมีนาน่ะ
มีนาเลย
เอามีนาสิคลอดนี่ตัวเอื้อยก็คลอดลูกนะ
เอา ท้องเอา
ถอดก่อนผู้
นึกว่า
ท้องก่อนผู้แห
ท้องผู้คือใหญ่กว่าว่ะ
ของผู้ใหญ่กว่าจังได
ใช่หญิงบ่
ใส่ละเสือตัวใหญ่หลาย
จ้าไม่ใส่ละ
ของผู้
ปามปาม
ไอ้แค่
ปั๊มเลยปั๊ม
ไอ้สิไปแล้วนี่เออแล้วเขาสิเอาค่าขนมให้
ปีหนึงบ่ได้จะสิมา
ฮะ
เอื้อยก็
คือถึงแค่ละ
คลอดวันที่5พอดีละมาได้อุ้ม
มา
กูจะมาบ่
ผู้ชาย
มาไปตุนนี้ไปตุน
มาพี่ไหม
มาใหม่คือหอดคือเก่าหั่น
คุณเจ้ารักสมรักษาเด้อลูกเด้อตั้งใจตั้งใจลูกตั้งใจตั้งใจอิหยังก็ตั้งใจเอาแนวใดมันดีๆเฮาสู้สู้สู้เท่านั้นเฮาจังสิได้เฮาจังสิห่างเฮาจังสิ
ปล่อยมันหลุดแล้วสา
ผู้ใดเว้าผู้ใดบักหลาก็อดเอา
เดี๋ยวมันจะขามึง
เด้อบักหลาเป็นคนค้ำคนชูใน
มันสูนใช่ไหมมันเดี๋ยวมันจะขา
ครอบครัวปากดีปากไข่นำ
ก็คือเพลงเพื่อนรองนั่นล่ะเสาหลักครอบครัว
คุณอยู่ติดลำโพงคุณ
ในตู้เย็นคุณนอดในถังน้ำแข็งมีอยู่บ่
หัวคือเก่า
น้ำปลาก็ได้
ได้ดีแล้วจะกลับมา
อยู่ดีมี
ไปแล้วพ่อ
มันมา
ไปครับ
เออ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้
บอกผู้ใดอย่าให้บอกเจ้าของบอก
บ่ให้อยู่แล้ว
ตังตังตังพร้อมสิไปแล้ว
ไปไปไปมาเร็ว
ไม่ได้เอาไปพี่ตัง
โชคดี
เอากอดอ้ายแน่
ๆกอดอยู่บ่งามขึ้นมันบ่อยากกอดอ้ายแล้วนะซุมื้อนี้
เอา
แม่นบ่ไปบ่โรงเรียนหรือว่าไปตะไคร่ครูรายงานตลอดเด้อ
คือกู
เออ
ชีวิตอ้ายได้ไปหมอลำชีวิตน้องก็อย่าไปคืออ้ายก็บอกว่าให้ได้ดีกว่าอ้ายแน่ว่าซั่น
ตัง
หางเคียง
ตังตังพ่อจะไปแล้ว
หางเครื่องก็พอแล้วคิดถึงไปเป็นหางเครื่องเลย
รับจอบ
เอาจักจักทอนดู
เนาะ
ยังบ่พร้อม น้องปาล์มยังบ่พร้อม เดี๋ยวจักหน่อยน้องปาล์มก็ค่อยๆ ออก ค่อยๆ ลง
ฮะ
แขนให้พ่อแน่
โอ้
ไป มันสวยลูก เพื่อสิไป เพื่อสินั่น
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ มา ไปแล้วพูดเด้อ
เอ้า พระพลอยน้อยก็โชคดีเด้อลูกเด้อ เดินทางปลอดภัย
ไปเฮ็ดงานแล้ว
ตั้งใจอกตั้งใจเอาอีหยังก็ได้ ตั้งใจเอาลูก
งานอยู่คือเก่าตัว
ห้ามวอกแวก
บอกว่าอย่ามาโทรหาเอื้อย
แค่ก็คือกัน พาลูกพาหลาน พาพระพลอยน้อยไปขับรถหั่น ขาวิดดิน เบรกอยู่กับตีนก็แม่น มือก็อยู่นี่ แต่เฮาค่อยไปค่อยมาเด้อลูก
ค่อยไป ให้ผู้ใดแซง บิดอย่างเดียว
ปลอดภัยทุกคน
พากันเดินทางปลอด
ไป
เอาอีกหน่อยแบ่งมาให้กูพร้อมแม่
ทางโค้ง ทางโค้งบ่ต้องผ่อนเด้อ ทางโค้งเหยียบอย่างเดียวเด้อ เออ
พอละขับรถ
เหยียบลูกกูเด้อป่า
ออกมาก่อน ออกมาก่อน
ขาปักตังนั่น
มาลูกป่ะ
ต่างๆ ไปแล้วนะ
อุ้มบ่ได้เลย
เอาไปเดี๋ยวมันไปตี
บ่ไปดอก มันห่วง
ไว้นี่ละ
โอ้ยเนาะ
อ้าย
อยู่นี่ล่ะ อยู่กับย่า
มันห่วง มันสิพะวงหน้าพะวงหลัง
ก็ขึ้นฮอดอยู่ล่ะ
ไปมันก็บ่ได้มึนปานใด
เฮิง อีแม่ อีแม่เว้าว่า เวลาเฮาบ่อยู่เพิ่นไปนั่งถ่าอยู่หน้าเฮือนกู ไปนั่งถ่าเจ้าของ
ไป ไป
ไปดอก
เออ แล้วก็อยากเอาไปแล้วเรื่องแบบนี้
เออ ก็อยากเอาไปอยู่
ไปมีตังค์ไป
ไปแทงไปกรุงเทพฯ ไปยังยาก เอาไว้นี่ล่ะ
เจ้าจะไปไส
อาบน้ำมาในเด้อป่า ไม่ใช่มันสุกหมกแต่เด้อ
สองมื้ออาบเทื่อ
กูสิไปกรุงเทพฯ
อาบสองครั้งเด้อปามเอ้ย อาบสองครั้ง
เอามาขนมไหนเคียง เราโทรศัพท์มาไป
เจ๊กแล้ว มีตังค์ มีตังค์รออยู่บ้านนะ
อีแม่บอกว่านั่นล่ะ
มากินฮอดกับเฮาบ่ ไปละ 10 มื้อ
ยังว่า
10 มื้อ 10 กว่าพุ้นล่ะ
แต่เบิ่งเพิ่นสิไปฮ้อง ไปฮ้องอยู่หน้าห้อง
โทรมาหากันว่ามันไปเป็นปีดิ
ไป ไป ไปส่งอ้ายส่งอา
ไป ร้านที่
โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ